หน้าว่าปกตินะ ถ้ากระดาษทิชชู่ธรรมดากูก็ได้
อือหือ
ซึ่งให้ดูนะ
วิห่อใหญ่จริง
พอดูดิ
ห่อใหญ่กว่าหม้ออ่ะ
เออ
หม้อที่กินสองสามคนนะห่อใหญ่กว่าหม้ออีกอ่ะ
เห็นปะ ปิดหม้อเม็ดอะ
จริง
ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อทิชชู่นะครับ นี่เข้ามาใกล้ๆตะกี้แบบชุบน้ำไปดูเห็นดิเห็นไหม
นี่คือขนาดเช็ดไปแล้วมันก็ยังไม่ยุ่ยเลยอ่ะ
ใช่มันเป็นกระดาษทิชชู่ที่ถ้าใครเคยใช้ในครัวจะรู้ว่ากระดาษทิชชู่ในครัวเป็นหน้าใช่ไหม นี่เลยอ่ะ
อืมหนาจริงหนามาก
หน้าหมาผมบอกเลยว่าไม่ใช่หน้าธรรมดาขูดหน้าซึ่งอันละ40 กว่าบาทนี่จะคิดเป็นอันแล้ว40 กว่าบาท
ถูกมาก
ใช่สมมุติว่า คราบน้ำมันน้ำไม่ได้ในครัวออกกันซ้ำเราเนี่ยเช็ดได้เลยซึ่ง ไม่ต้องกลัวมันขาดนะครับ สิกระดาษทิชชู่ใช่เห็นไหมนี่ฝั่งที่เช็ดกับฝั่งที่ไม่เช็ดจะเห็นเลยว่า
คือมันหนามากอ่ะ คือแบบเงาไปเลยอะฝั่งที่เช็ดเสร็จอ่ะคือมันไม่มันแล้วอ่ะ
ซึ่งถ้าว่าหน้าประมาณได้ทิชชู่เปียกเคยใช้ปะ
อืมหนาจริง
เออนี่มาดูมาสมมติว่าบ้านผมเมื่อก่อนใช้ผ้านะ ผ้ามัน
มันมีกลิ่นนะ
ใช่ต่อให้เราซักตึ้งมาเช็ดทุกถ่ายครัวเราก็มีกินแต่ถ้าเนี้ยใช่อย่ามาเวลาเช็ดกันโดนน้ำหน่อยก็ได้ แล้ว
อืมคือมันไม่ขาดเลยอ่ะ บีบให้ด้วย
ไม่ จะให้เห็นว่ากระดาษทิชชู่มันหนา
อุ้ยมันเหนียวแล้วมันหนามาก
ทิชชู่เปียกก็ไม่หนาได้ไงอันนี้คือทิชชู่เปียกแล้วนะพอเราไปโดนน้ำซึ่งก็เรามาเช็ดตามในครัวได้เลยนี่เห็นไหม
จริง
ปึ๊บเช็ดไปเลยอันนี้เราลงแบบน้ำไปก่อนนะ บานในที่ ใช้ขวบอยลองเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นกระดาษทิชชู่ดูกระดาษทิชชู่มันใช้แล้วก็ทิ้งอย่ามาผ้ามันต้องกลับมาอุ่นซ้ำมันหรือมันก็ยังมีกลิ่น นี่ เราก็เช็ดเสร็จเลยใช่ไหมเมื่อเราเช็ดน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดึงนี่เราเช็ดน้ำเสร็จเราก็เอาแผ่นแห้งมาเช็ดได้เลย
แล้วคือแผ่นเดียวเอาอยู่อ่ะ
นี่ สมมติว่าเช็ดไอ้นี่มาใช้ทิชชู่สองแผ่น
จริง
แผ่นที่หนึ่งชุบน้ำแผ่นที่สองก็คือเช็ดไอ้มันเอง
ถ้าใช้ไก่ชุบปกตินี่น่าจะหมดไปหลายอันแล้วอ่ะ
ดูนะอันนี้ที่แผ่นที่ปีชุบน้ำแล้วปีเอามาเช็ดแล้วซึ่งให้ดูว่ามันน่าจริงไหมดู
อืมหนามาก
หน้ามา ทนโขดเหนียวผมบอกเลยโมสำหรับใช้ในครัวฮิวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ40 กว่าบาทยกลัง4ฮิว100 กว่าบาทไปกดได้เลยนี่ได้ทั้งหมดนี้เลย